ค่ะสวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ วันนี้มาเจอกับคุณครูก้อยในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของการคัดลายมือค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้เกี่ยวกับการคัดลายมือนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ บอกหลักการคัดลายมือและคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดแบบ ของกระทรวงศึกษาธิการได้ นะคะ อ่านและเขียนคำในมาตรากอกาได้ และเห็นความสำคัญของการคัดลายมือและการอ่านคำในมาตรากอกาได้นะคะ อ่ะ มาดูการคัดลายมือ การคัดลายมือก็คือการคัด ลายมือด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ อ้าว ทีนี้ประเภทของการคัดลายมือมีทั้งหมดกี่ประเภท เราไปดูประเภทที่หนึ่งกันเลยค่ะ ประเภทที่หนึ่งคือการคัดแบบตัวบรรจงเต็มบรรทัด นะคะ ก็คือมันจะใช้พยัญชนะนะคะ เต็มเส้นนะคะ ถ้าเราใช้สมุดที่เป็นกราฟเส้นนะคะ จะมีเส้นบรรทัดทั้งห้าเส้น เพราะฉะนั้นตัวอักษรหรือพยัญชนะ นะคะ จะต้องเต็มเส้นที่หนึ่งจนถึงเส้นสุดท้ายนะคะอ่าส่วนสระนะคะ จะเขียนไว้ด้านบนนะคะ สระบางตัวต้องเขียนไว้บนพยัญชนะ ก็คือต้องบนเส้นนะคะอ้าวละทีนี้ ประเภทที่สองนะคะ เป็นการคัด ลายมือแบบตัวบรรจง ครึ่งบรรทัดนะคะ นักเรียนจะต้องสังเกตว่าถ้าเราใช้เส้นกราฟห้าเส้นเราจะคัดในระหว่างเส้นที่สาม แต่ถ้าเราไม่ได้คัดลายมือด้วย สมุดที่เป็นกราฟเราก็ต้อง เดา นะคะ เดา เดาในที่นี้คือดูให้อยู่กึ่งกลางของเส้นบรรทัดนั่นเอง และประเภทที่สามนะคะ เป็นการคัด ลายมือแบบตัววัดแกมบรรจง ตัววัดในที่นี้ไม่ใช่ลายมือวัดนะคะ เป็นการ เอียงองศาของตัวหนังสือนะคะ ให้เอียงไปด้านขวา ทีนี้จุดประสงค์ของการคัดลายมือเนี่ยเพื่ออะไร อ่าข้อหนึ่ง เพื่อฝึกการเป็นผู้ที่มีสมาธิในการเขียนตัวอักษรไทย เวลานักเรียนคัดลายมือเนี่ยนักเรียนต้องมีสมาธิใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนไม่มีสมาธิมันจะเป็นยังไงคะ เราก็จะคัด ตัวพยัญชนะหรือคำคำนั้นผิด เมื่อผิดแล้วก็จะต้องลบ เมื่อลบแล้วมันจะดูสวยงามไหมคะ ไม่สวยเพราะมันสกปรกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการคัดลายมือจะต้องมีสมาธิในการคัดทุกครั้ง เพราะนักเรียนจะต้องดูตัวอักษรนะคะอ่ะข้อที่สองเพื่อให้เขียนตัวอักษรไทยได้ถูกต้องตามหลักวิธีการนะคะ เพราะฉะนั้นการเขียนตัวอักษรไทยเนี่ยมันจะมีวิธีการเขียนที่ถูกต้อง บางคนยังเขียนไม่ถูกต้องนะคะ เมื่อเรียนแล้วเราจะต้องเขียนตัวอักษรไทยได้ถูกต้องตามหลักนะคะ ข้อที่สาม เพื่อให้รู้จักการจัดระเบียบการเว้นวรรคและการเว้นช่องไฟ เว้นวรรคและเว้นช่องไฟ ถ้าเว้นวรรคมันคือเราจะเว้นเป็นคำนะคะ แต่ถ้าเว้นช่องไฟมันจะเป็นการเว้นระยะห่างของตัวพยัญชนะหรือตัวอักษรให้เท่าๆกัน นะคะ เพื่อทำให้ดูสบายตาและอ่านง่ายนะคะ ทีนี้มาดูข้อที่สี่ นะคะ เพื่อให้รู้จัก สังเกตว่าแบบอย่างของตัวอักษรที่ถูกต้องสวยงามนั้นน่ะ มันเป็นตัวอย่างในการเขียนในโอกาสต่อไปได้ นะคะ และข้อห้าเพื่อให้มีความภาคภูมิใจและมีความรักในการเขียนภาษาไทย เพราะภาษาไทยถือว่าเป็นมรดกประจำชาติไทย เพราะประเทศไทยมีภาษาไทยใช้เอง ใช่ไหมคะ ชาติอื่นไม่มีภาษาใช้เองแต่ภาษาไทยเรามีนะคะ ภาษาไทยรู้ไหมคะว่าอักษรไทยใครเป็นผู้ประดิษฐ์คิดค้นคะ ยังจำได้ไหมคะ อ่าพ่อขุนรามคำแหงไงคะอ่ะพอ จากนี้นะคะ มาอ่านบทร้อยกรองหลักของการคัดลายมือ นะคะ เขียนลายมือมีหลักรู้จักนั่ง ตัวต้องตั้งตรงแนบถูกแบบอย่าง จับดินสอปากกาถูกท่าทาง สมุดวางพางเพ่งแล้วเล็งแล ค่อยเขียนไปให้งามตามสัดส่วน ช่องไฟจัดวัดกะระยะแน่ สระหรือ เครื่องหมายอย่าย้ายแปร ตั้งใจแน่มีระเบียบเรียบร้อยเอ่ยนะคะอ่ะไปดูหลักของการคัดลายมือนะคะ ข้อที่หนึ่งนักเรียนต้องนั่งตัวตรงถูกต้องไหมคะอ่าหลัง ชิดติดพนักเก้าอี้ ข้อที่สองจับดินสอให้ถูกต้อง เพราะนั้นการจับดินสอนะคะให้สำรวจตัวเองว่าตัวเองอะจับดินสอถูกต้องหรือไม่นะคะ ต่อไปไปดูข้อที่สามนะคะวางสมุดให้ตรงตรงกับสายตาของเรานะคะและข้อที่สี่ช่องไฟต้องสม่ำเสมอกันสังเกตนะคะช่องไฟคือระยะตรงนี้นะคะระยะของตัวอักษรแต่ละตัวนะคะเว้นระยะให้สม่ำเสมอนะคะมีต่อข้อที่ห้ากับข้อที่หกนะคะข้อที่ห้าวางตำแหน่งสระและวรรณยุกต์ให้ถูกต้องเช่นคำว่าหินหินวางสระอิไว้บนหอหีบนะคะวางให้ตรงนะคะและสระที่อยู่ด้านล่างคำว่าครูครูวางสระอูให้ตรงกับรอเรือไม่ใช่ตรงกับคอควายนะคะไม่งั้นจะเป็นคูน้ำเลยนะคะความหมายจะเปลี่ยนนะคะการเขียนสระไอไม้ม้วนสระไอไม้มลายสระโอนะคะและตัวเลขไทยถ้าเป็นสระที่มันยาวต้องเขียนให้สูงขึ้นไปบนเส้นบรรทัดนะคะเหนือขึ้นไปนะคะทีนี้การคัดตัวเลขเราก็คัดให้เต็มแบบนี้นะคะแบบตัวอย่างที่คุณครูนำมาให้นักเรียนดูนะคะอ่ะทีนี้จะเป็นวิธีการคัดตัวอักษรตัวอักษรที่ไม่มีหัวก็คือกอไก่ทีนี้การเขียนกอไก่เขียนอย่างไรคะนักเรียนเราจะลากจากข้างขวาไปด้านซ้ายหรือซ้ายไปขวาจากล่างขึ้นไปนะคะตามหัวลูกศรครูนะคะอ่าแล้วก็เขียนหัวหยักแล้วก็โค้งลงมาให้เสมอกันนะคะเขียนให้ถูกต้องฝึกลากตัวอักษรให้ถูกต้องต่อไปเป็นการเขียนตัวอักษรประเภทมีหัวหัวออกค่ะรอบนี้หัวออกอ่าสังเกตนะคะหัวออกอ่าหัวออกจะหมุนค่ะหมุนหัวก่อนใช่ไหมคะหมุนหัวออกแล้วก็หมุนตามหัวลูกศรตามตัวอย่างที่คุณครูเอามาให้นักเรียนดูนะคะอ่านี่เขียนคอควายหัวออกวนยังไงคะอ่าวนวนทวนเข็มนาฬิกาแล้วก็ลากลงมาแล้วก็เขียนโค้งจบนะคะต่อไปเป็นการเขียนอักษรประเภทหัวเข้าหัวเข้าคือจะเป็นดอเด็กแล้วค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะหมุนหัวก่อนค่ะหมุนตามเข็มนาฬิกานี่หัวเข้านะคะอ่า แบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นวิธีการเขียนตัวอักษรประเภทมีหัวแต่ทีนี้เป็นหัวหยักหรือเขาเรียกว่าหัวแตกนะคะเราก็หมุนหัวหนึ่งรอบแล้วก็เขียนหัวหยักนะคะไปตามเส้นนะคะ อ่านี้นะคะหัวหยัก ต่อไป เป็น วิธีการเขียนตัวอักษรประเภท มีเชิงอ่านี่จอบังนะคะจอครูก้อยบังมีเชิงก็เช่นตัวพยัญชนะถอฐานนะคะเขียนหัว วนนะคะ ขึ้นลากขึ้น จบหนึ่งครั้งเขียนอีกครั้งเขียนอีกตัวหนึ่งคือมีเชิงค่ะ มีเชิงเขาเรียกมีเชิงนะคะแบบนี้นะคะเพราะนั้นฝึกลากเส้นตัวอักษรให้ถูกต้องตามหลักวิธีการเขียน นะคะอ่ะต่อไป เราไปดู ใบงานที่ครูก้อยจะฝากให้นักเรียนทำคือใบงานที่หนึ่งกิจกรรมการคัดลายมือนะคะ อ้าวทีนี้เราเรียนรู้เกี่ยวกับหลักของการคัดลายมือแล้วเพราะนั้นนักเรียนจะต้องคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดแบบอักษรของกระทรวงศึกษาธิการนะคะจากบทร้อยกองไหว้ผู้มีพระคุณอ่านี่คือตัวอย่างของใบงานที่คุณครู แจกให้กับนักเรียนไปแล้วพร้อมกับตัวอย่างแบบตัวอักษรของกระทรวงศึกษาธิการ นะคะอ่ะคำถามสรุปบทเรียน นะคะในวันนี้นักเรียนได้เรียนรู้อะไรบ้างคะ อ่า เรียนรู้หลักและวิธีการเขียนคัดลายมือที่ถูกต้อง แล้วนักเรียนคิดว่าการคัดลายมือมีความสำคัญต่อนักเรียนหรือไม่อย่างไร มันมีความสำคัญเพราะนักเรียนจะต้องใช้ นะคะเพราะภาษาไทยเป็นมรดก ประจำชาติไทยนะคะใช้สื่อความหมายเพราะนั้นมันก็มีประโยชน์กับนักเรียนอยู่แล้วนะคะ อ่าหวังเป็นอย่างยิ่งว่า วันนี้คงได้ความรู้ไม่มากก็น้อยเนาะเพราะนั้นก็ขอ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะตั้งใจ ทำใบงานการคัดลายมือคัดมาให้สวยนะคะจะถามว่าคัดด้วยดินสอได้ไหมคะอ่ะอนุญาตให้ใช้ดินสอในการคัดนะคะไม่ต้องใช้ปากกาเดี๋ยวมันจะ เลอะนะคะแล้ว แล้วมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายนักเรียนทุกคนค่ะ บ๊ายบายนะจ๊ะตั้งใจทำใบงานของครูก้อยด้วยนะคะ